ตามหลักวิทยาศาสตร์
ใช่เพราะว่าถ้าเราร้องผิดเรายังไม่อายเท่านี้หักนะคะตัวมันหัก
เขาจะรู้เลยว่าเราอ้วน
ใช่ค่ะถูกต้อง
ละเล่นละเล่นอ้าววันนี้นะคะก็ต้องสวัสดีน้อง Zani อย่างเป็นทางการ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
อ่าสวัสดีทุกคนนะคะอ่าตกใจเลยนะอ้าววันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันสำหรับนะคะที่บอกว่าน้อง Zani ได้เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุด
ค่ะ
อ่ากับนะคะรสชาติใหม่นั่นคือไก่ย่างเทริยากิ
ใช่ค่ะ
อ่าอยากให้พูดถึงนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้นิดนึงว่านะคะเป็นมาไงถึงได้รับเลือก
ค่ะ ก็อ่าอ่าน่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่อยู่ในบ้านนะคะก็เอ่อชอบทานไก่ไก่เทริยากิที่สุดแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันนุ่มแล้วก็เหมือนว่าทานง่ายค่ะชอบในรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างแล้วก็เลย
ค่ะ อ่า อ๋อ
คิดว่าเอ่อทางผู้ใหญ่เขาคงเลือกเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่ทานชนิดอะไรเขาเรียกว่าประเภทนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทานง่ายเวฟง่ายแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหรือว่า อ่า อ่าอีกอย่างหนึ่งคือเรากินเก่ง
ถูกต้องค่ะ <laughs> กินเก่งด้วยขี้เกียจทำอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นอะไรที่ง่ายมาก
อ่า และในเวลาวันปกติธรรมดาเนี่ยน้อง Zani เนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาทำอาหาร
ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเลยไหม
เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ อีกหนึ่งตัวช่วยก็จะมีคนมาคอยทำให้ แต่ว่าบางบางทีเขาก็ไม่ว่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เราก็ทำกินเอง
อ๋อ
อ่า
วันหลังก็ให้แฟนคลับทำให้กิน
ได้ค่ะ
เออ
ทำแล้วจะกินหมดไหมคะเนี่ย
อ่านะคะและนอกจากนะรสชาตินี้แล้วที่บอกว่าติดอกติดใจนะคะสำหรับไก่ย่างเทริยากิแล้วเห็นบอกว่ามีรสชาติอื่นอีกที่วันนี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เรามานำเสนอให้กับทุกท่านด้วยถึง สิบเอ็ด รสชาติด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ยังอันไหนบ้างเอ่ย
อย่างเช่นอ่าที่ทานอยู่แล้วนะคะปีกไก่เม็กซิกัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีไก่ย่างซอสญี่ปุ่นอย่างนี้ที่เป็นของที่นัททิวนะคะนัททิวเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อืม
แล้วก็เพิ่งเพิ่งได้ทาน
ค่ะ
จากที่แฟนคลับเนี่ยมาซื้อซื้อให้ไปทานเพราะว่าปกติแล้วเราก็จะชิมแต่เทริยากิเทริยากิตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า
พอเรามาลองตัวนี้ก็รู้สึกว่าเออนุ่มแล้วก็ชุ่มซอสด้วยขนาดเราเวฟออกมาแล้วยังซอสนี่ยังเต็มเต็มเปี่ยมอยู่เลยไม่แบบไม่หายไปใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อ ยังฉ่ำซอสเลย นะคะ
แล้วก็ไก่ห่อสาหร่ายก็อร่อยค่ะที่ทานมา
เออมีคนเขาสงสัยว่ากว่าโฆษณาชุดนี้เนี่ยจะสำเร็จมา
โอเค ค่ะ
น้อง Zani ต้องกินไก่ไปทั้งหมดกี่ห่อคะ
กินไปเป็นโลอะค่ะ <laughs> กินไปเป็นโลเพราะว่าที่จริงหนูว่าหนูหนูกินไปเยอะแล้วนินจากินเยอะกว่าหนูเพราะว่าเขาต้องแย่งเราต้องแย่งเราภายในสามชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขากินเยอะกว่าเรา
อ๋อ อืม โอ้ยประมาณว่าออกมาจากห้องสตูนี่เอ
อ่า
เอ เอ เอเลยนะ
เอเอเอทีมทีมงานต้องบอกว่า Zani บางบางอันไม่ต้องเคี้ยวหมดก็ได้แต่ว่าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราชอบเราก็เลยเคี้ยวหมดทุกอย่างกลับบ้านได้แบบท้องอืด
เออ
ถึงขั้นท้องอืดกันเลย
อ่ะแล้วหลายท่านนะคะคงยังไม่ทราบและยังไม่เคยเห็นว่าเอ๊ะโฆษณาชุดใหม่เนี่ย
วันนี้ใกล้มากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวให้ซื้อไก่คนแรกเลย
เอออ่านะคะหลายท่านบอกว่ายังไม่เคยเห็นโฆษณาตัวนี้เลยอ่าบางทีแบบว่านะยังไม่ทันเห็นน้อง
อ่าค่ะ
Zani เต็มๆ
มันมามันจะมาแบบแวบๆผ่านแวบๆอะไรนี้แล้วให้ดูเต็มๆดีกว่า
อ่าวันนี้นะคะเรามีนะคะโฆษณาชุดใหม่ด้วย